หลวงพ่อทบ วัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็วันนี้ก็จะมีขุนแผนหลวงพ่อทบวัดชนแดน เนื้อว่านนานๆจะเจอสักองค์มาแบ่งให้ทุกคนได้บูชากัน สำหรับใครที่สนใจก็ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ